สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ กับการรอคอยหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับ กับการรอเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟื้นได้ไหมเราซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องรอเขาฟื้นหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ากระถางที่ได้เข้ามาเนี่ยตอนนี้นะครับมันก็เป็นไซส์ประมาณห้านิ้วนะครับ กับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางสำหรับมอนสเตอร่าอัลโบ้ฮอลแลนด์นะครับก่อนจะไปเปลี่ยนกระถางก็ต้องอวดกันหน่อยโชว์กันหน่อยนี่นะครับพี่เพื่อนๆ โอ้โหดูความด่างความลายความสวยนะครับ ที่สำคัญก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรครับความสเตียและที่สำคัญที่สุดที่สุดนะครับ ของการเลี้ยงมอนสเตอร่านั่นก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้รักษาใบเขานะครับไม่ให้ช้ำมากที่สุดนะ Mister M พูดคำว่าไม่ให้ช้ำมากที่สุดเพราะว่าส่วนมากเนี่ยนะครับร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใบก็จะช้ำกันไปหมดเลยนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นมอนสเตอร่าที่มีความด่างจัดนะครับด่างเยอะด่างมากนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการฝึกฝนนะอันนี้บอกเลยว่า step แรก step แรกเนี่ยเราเลี้ยงมอนสเตอร่าไทคอนเนี่ยถ้าใครเลี้ยงไทคอนแล้วแบบด่างเนี่ยเออ ถ้าใครเลี้ยงไทคอนแล้วแบบช้ำเนี่ยอันนี้ต้องพิจารณาละนะครับมา step ที่สองนะครับต้องเลี้ยงมอนสเตอร่าอัลโบนะ เลี้ยงอัลโบถ้านะไม่ช้ำนะครับ เราจะไป step ที่สามนั่นก็คือมอนสเตอร่าออเรียนะครับคือมอนสเตอร่าด่างเหลืองนี่คือสิ่งที่เราจะพัฒนาการไปด้วยกันเพราะว่ามอนสเตอร่าเอา ออเรียเนี่ยหรือด่างเหลืองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ช้ำง่ายกว่าอัลโบแล้วเรามาบอกว่าอัลโบมันก็ช้ำอยู่แล้วถ้าเราไปเลี้ยงอัลโบไม่ยังไม่ได้เราไปเลี้ยงออเรียเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหา Mister M ก็ยังไม่ได้ซื้อออเรียนะครับแต่ทุกวันนี้ออเรียก็ลดราคาลงมาแล้วนะครับเหลือใบละประมาณ ห้าร้อยขึ้นไปนะใบที่ด่างธรรมดาธรรมดาก็คือห้าร้อยขึ้นไปแล้วก็ถ้าไม้ย่อยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วแต่ความสวยนะครับแต่วันนี้เรายังไม่ไปถึงตรงนั้น เรามาถึงตรงนี้ก่อนนั่นก็คือมอนสเตอร่า อัลโบ้ฮอลแลนด์ของเราคือความด่างที่แบบสุดยอดสุดยอดแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือว่าพี่ๆเพื่อนต้องสังเกตนะครับเวลาเราซื้ออัลโบ้เนี่ย ก้านของเขานะครับจะต้องมีความด่างนะครับไม่ว่าจะเป็นด่างลายเส้นหรือด่างลายแบบเป็นแถบด่างลายเยอะๆนะครับมันก็จะส่งผลถึงตัวเนื้อใบ นะครับฉะนั้นต้องทำความเข้าใจด้วยว่าบางคนเนี่ยซื้อมอนสเตอร่าอัลโบมาด่างนิดด่างหน่อยก็คือต้องดูที่ก้านนะครับมอนสเตอร่าค่อนข้างที่จะมีโจทย์ในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการดูก้านเหมือนกันฉะนั้นแล้วก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะ F ก่อนที่จะตัดสินใจลงราคาเนี่ยพยายามพิมพ์ข้อความไปให้พ่อค้าแม่ค้าเขาหน่อยว่าขอดูก้านขอดูโคนขอดูใบอะไรประมาณนี้ขอดูหลังใบเพื่อเพื่อสื่อสารให้ไปว่าเราอยากเห็น ตัวของอ่าก้านทั้งหมดองค์ประกอบทั้งหมดของของต้นมอนสเตอร่าอัลโบแล้วเราจะได้ไม้ที่สวยงามนะครับมีเพื่อนๆผมบอกว่าโหอิจฉามากเลยได้มอนสเตอร่าอัลโบราคาดีแล้วก็สวยงามขนาดนี้แต่ก็มีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งคือเราต้องรักษาดูแลอย่างดีวันนี้เขาพร้อมที่จะเปลี่ยน กระถางแล้วด้วยเหตุผลอะไร ถ้าพี่ๆจำได้ตอนที่ Mister M แกะ ตะกร้าใช่ไหมเปิดตะกร้าออนไลน์เนี่ยนะครับใบเขาจะแบบอ่อนปวกเปียกหมดเลยแต่วันนี้เรามาเช็คกันเลยนี่ครับ ใบแข็งนะครับก้านแข็ง ใบล่าสุดก็แข็งนะครับนี่เห็นไหมก้านแข็งชูเลยนะครับทุกใบชูหมดเลยแข็งเป๊กแสดงว่าตอนนี้ระบบรากของเขากลับมาเหมือนเดิมระบบระบบใบกลับมาเหมือนเดิมพร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับฉะนั้นก็ บอกได้เลยว่าไม้ประเภทนี้ต้องให้เวลาเขานิดนึงประมาณหนึ่งสัปดาห์ให้เขาฟื้นตัวจากการเดินทางนิดนึงนะครับเอาละครับวันนี้ อีกเรื่องนึง <laughs> มีคนแซว Mister M มาว่าโอ้โห Mister M ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากหรือเปล่านะครับ Mister M ใช้วิธีการนี่ครับกาบมะพร้าวสับนะผสมกับอันนี้เลย มูลไส้เดือนใช่ไหมครับผสมกับมูลไส้เดือนแล้วก็คลุกเข้าคลุกเข้าคลุกเข้านะมีคนแอบแซว Mister M ว่าโอ้โหแหมทำให้เป็นขั้นเป็นตอนทำเป็นยากไปทำไม Mister M ไม่ใส่อะไรนะกาบมะพร้าวสับให้เรียบร้อยปลูกให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามูลไส้เดือนมาโรยก็ได้นะครับเรา ออสโมโคสมาโรยข้างบนก็ได้มันก็ไม่เห็นต่างจากการคลุกเคล้าเลยโอเค ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี แนะนำกันมาอย่างนี้วันนี้เราจะ test test <laughs> กับมอนสเตอร่าอัลโบของเราเลยวันนี้เราจะปลูกแบบดิบๆนะ Mister M แจ้งว่าดิบๆนั่นคือการใช้กาบมะพร้าวสับแต่กาบมะพร้าวสับของ Mister M ก็จะเลี่ยงเรื่องของสารแทนนินนะครับแช่มาแล้วนะครับสองวันนะไม่ต้องแซวนะแช่นานสองวันนะครับ เปลี่ยนสองน้ำแช่สองวันนะครับหนึ่งน้ำประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเป็นสองวันนะ เราจะใส่ไปแบบนี้นี่ครับเห็นไหม อันนี้ต้องขออภัยเป็นกระถางเก่าที่ปลูกช้างนะครับ <laughs> แม่ค้าเขาไม่ได้ล้างบอกว่าหยิบกระถางสวยๆมาแม่ค้าก็หยิบเฉพาะกระถางขาวมาเลยทีเดียวนะได้มาปุ๊บเราก็จะใส่นี่เลยครับออสโมโคสลงไปอืม ออสโมโคสเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับใส่ไปเลยครับประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองเอาต้นไม้เราทาบลงไปโอเคพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อ นะไม่ใช่รื้อเนาะเราจะเอาเอาต้นไม้ออกจากกระถางเดิมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าระบบรากเขาเป็นยังไงบ้างนะพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยังนี่แต่ถ้าไม่พร้อมก็จะเปลี่ยนแล้วแหละนะครับนี่ครับ นี่เพื่อนลองดูตอนนี้ระบบรากของเขามีหนึ่งเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะ หนึ่งเส้นใหญ่ๆแบบนี้โอเคนี่คือรากหลักเขาแต่ก็จะมีรากฝอยที่เกาะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับนี่นี่เห็นไหม รากฝอยไหลลงมาแบบนี้นะครับนี่คือระบบรากรากฝอยเขา แล้วก็ไม่ใช่ แค่ฝั่งเดียวเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็มาเหมือนกัน นี่ระบบรากรากฝอยเขาแสดงว่านะครับ ระบบรากของต้นนี้ไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้ เราก็ลงมือปลูกกันเลยนะครับ พี่เซมก็เอาวางลงไปตรงกลางแบบนี้ กระถางนี้ยังไม่เป็นกระถางสุดท้ายนะครับ ก็ยังจะไม่ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่หลักใส่เสาพิงเขานะครับ ยังไม่ใส่แล้วก็อาจจะให้เขาโตได้สักประมาณ อีก ห้าใบหกใบเจ็ดใบแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันอีกรอบนึง หลังจากนี้มิสเซมก็เออเออลืมลืมลืมนิดนึงนิดนึง นี่ครับ อ่าวัสดุชำของของพ่อค้าแม่ค้าเขานะครับ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ มีเพอร์ไลท์แล้วก็มี ใบก้ามปูนะครับพี่เพื่อนๆนี่นะครับ น่าจะมีประมาณสามอย่างเออมีหินภูเขาไฟด้วย แสดงว่า ร้านนี้ค่อนข้างจะชำต้นไม้ได้แบบเขาเรียกว่าเอาใจใส่ดีมากนะครับ เอาใจใส่ดีมากอ่ะโอเคเราใส่ไปแบบนี้ ก็จะใส่กาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำเสร็จเรียบร้อยลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปให้เต็ม นะครับกาบมะพร้าวสับแช่น้ำเนี่ยนะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการ ดูแลต้นไม้เพื่อรักษารากรักษาระบบทางเดิน อาหารของต้นไม้นั่นก็คือสารแทนนิน เพื่อป้องกันรากขดรากงอนะครับรากไม่หาอาหารเราก็แช่นะครับเพราะว่าสารแทนนินก็อันตรายเหมือนกันแต่บางคนก็มีทฤษฎีในการดูแลคือรดน้ำบ่อยๆนะครับไม่ต้องใช้ ในการแช่กาบมะพร้าวสับก็ได้แต่เพียงแต่ว่าการรดน้ำบ่อยๆก็มีการส่งผลถึงถึงใบเหมือนกันนะยิ่งรดน้ำบ่อยใบเขาก็อาจจะมีอาการในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับ ใบช้ำนะครับได้นะอันนี้เราก็ใช้วิธีการแช่ให้เรียบร้อยอ่าโอเคครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก็ประมาณแบบนี้เดี๋ยวเราต้องบำรุงเขานะที่เพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนแซวกันมานะว่า ทำไมต้องคลุกทำไมต้องแบบนี้ ปลูกกาบมะพร้าวแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาโรยไม่ได้เหรออ้าว Mister M test ตามเลยนะครับ หลังจากที่ใส่กาบมะพร้าวสับแช่น้ำเป็นวัสดุปลูกอย่างเดียวแล้วนะครับเราก็จะบำรุงต้นเขาหน่อยด้วยนี่เลยครับมูลไส้เดือนนะ มูลไส้เดือนเนี่ย Mister M อ่าพอศึกษามา ว่าเขาไม่ค่อยเป็นอันตรายนะครับความเค็มของปุ๋ย ไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าปุ๋ยเคมีก็สามารถที่จะใส่เยอะได้แล้วก็ลักษณะของมูลไส้เดือนเนี่ยมีประโยชน์คล้ายๆกับอาพีสมอสนะครับก็ถือว่าจะใช้เยอะกว่าปกติได้นะครับแต่ก็พอสมควรนะ Mister M ก็ใช้ประมาณสักอ่าเขาเรียกว่าถ้านับเป็นช้อนโต๊ะก็ประมาณสามช้อนโต๊ะแล้วก็จะใส่ ออสโมโคสลงไปด้วยออสโมโคสของ Mister M เป็นสูตรนะครับพลัสนะครับเป็นออสโมโคสถุงสีฟ้านะครับสิบสอง ยี่สิบห้า หกบวกหนึ่งแมกนีเซียมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของอัลโบของ Mister M เนี่ย จะไม่รองด้วย ถาดน้ำนะครับ จะเลี้ยงแบบแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ จะเลี้ยงแบบแห้งๆแบบนี้ก็คือจะลดน้ำเป็นประจำนะสังเกตจากกาบมะพร้าวสับด้านบน ดูเฉพาะด้านบนอย่างเดียว ถ้ากาบมะพร้าวสับด้านบนแห้ง Mister M ก็จะลดน้ำนะครับ กาบมะพร้าวสับด้านบน แห้งไปก็ลดน้ำแต่ถ้าไม่แห้งเราก็ไม่ลด เพราะว่าเราอยากได้ความสมบูรณ์ของใบ มอนสเตอร่าอัลโบ้ฮอลแลนด์สวยๆแบบนี้นี่ สวยจริงๆ ต้นนี้สวยจริงนะครับ แล้วก็ราคาดีจริงนะครับ แม่ค้ายังไม่เชื่อเลยว่าได้ราคานี้มา แต่บอกได้เลยว่าถ้าราคามันหนัก Mister M ยังไม่ซื้อหรอกนะครับ เพราะว่า Mister M อยากได้ต้นไม้อีกหลายๆต้นนะครับ ที่ในสวนเรายังไม่มีเพื่อที่จะหนึ่งสะสม สองเอามาทำคลิป สาม ก็เอามาศึกษาเพื่อที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่ๆเพื่อนนะครับ เอาละครับ ใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วย กับวันนี้พาพี่ๆเพื่อนทุกคนมา เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนวัสดุปลูก แล้วก็ทำกระบวนการง่ายๆในวัสดุปลูก มอนสเตอร่าอัลโบ้ฮอลแลนด์ครับ ลาไปก่อนครับ